ถ้าคุณใช้ซิมฮัลโหลตัวนี้มาสมัครมันจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับ ตรงที่มันจะมีแพ็กเกจติดไปกับตัวซิม ตั้งแต่ตอนที่คุณซื้อซิมมาอยู่หนึ่งตัว จะเป็นเน็ต สามกิกะไบต์ครับ ใช้งานได้ ห้า วันราคา สี่สิบเก้า บาท คือมันจะเป็นเน็ตให้คุณใช้งานชั่วคราวระหว่างที่รอคุณสมัครโปรครับ แต่ข้อเสียคือมันดันเป็นโปรแบบต่อโปรอัตโนมัตินี่แหละ นั่นก็หมายความว่าพอครบ ห้า วัน ถ้ามันมีเงินอยู่ในซิมเกิน สี่สิบเก้า บาท มันจะตัดเงินเพื่อสมัครแพ็กเกจตัวนี้ไปให้คุณโดยอัตโนมัติ ดังนั้นมันก็เลยจะทำให้ทุกการเติมเงินเพื่อต่อโปรของเราเนี่ย มันจะถูกตัดเงินออกไปเรื่อยๆ สี่สิบเก้า บาททุก ห้า วัน ยิ่งคุณเติมเงินไว้ล่วงหน้านานเท่าไหร่ เงินมันก็จะถูกหักออกไปเยอะขึ้นตามรอบการตัดโปรครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เปิดซิมใหม่เอามาสมัครโปรเน็ตแบบอัตโนมัติเนี่ย แล้วสงสัยว่าคุณเติมเงินไปทีไรเงินไปหายไป สี่สิบเก้า บาททุกที ก็ให้รู้ไว้เลยว่าในซิมของคุณมันมีแพ็กเกจแบบตัดเงินอัตโนมัติแบบนี้อยู่ ส่วนวิธีแก้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากครับ พอคุณลงทะเบียนเปิดเบอร์เสร็จอ่ะ ก็ให้คุณกดรหัสดอกจัน เก้าศูนย์หนึ่ง ดอกจัน หนึ่งสี่เก้าหนึ่ง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก เพื่อยกเลิกโปรตัวนี้ได้เลยครับ อ๋อ แล้วก็ไม่ใช่แค่ซิมฮัลโหลตัวเดียวนะครับ พวกซิมโซเชียลซิมอะไรของ ทรู เนี่ย บางตัวก็จะมีแพ็กเกจตัดเงินอัตโนมัติแบบนี้ติดไปกับซิมด้วยเหมือนกัน เอาว่าถ้าใครที่ไปเปิดซิมทรูมาแล้วเจอเหตุการณ์ประมาณนี้ แบบเติมเงินไว้รอต่อโปรแต่เงินหาย อันนี้ให้คุณลองกดยกเลิกตามที่แจ้งไว้ตะกี้ก่อนได้เลย มันเป็นแค่แพ็กเกจที่ติดกับซิมมาเฉย มันไม่ได้มีผลอะไรกับแพ็กเกจหลักของซิมครับ